สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธี นะครับแก้ปัญหาที่ว่าเราชอบเผลอไปกดโดนปุ่มแสดงความรู้สึกในแชทนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยว ผมทำให้ดูนะครับเนี่ยผมเผลอมือไปโดนนะครับแล้วไปโดนปุ่มแสดงความรู้สึกอย่างเงี้ยในข้อความนะครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจกดหรือแสดงความรู้สึก นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเลยนะครับเพราะว่ามีคุณผู้ชมนะครับน้องๆสอบถามเข้ามาเรื่องนี้ว่ามีวิธีแก้ไหมสามารถยกเลิกได้ไหม ผมตอบเลยว่าสามารถยกเลิกได้นะครับวิธีการยกเลิกง่ายมากนะครับหลังจากที่เราแสดงความรู้สึก นะครับผมบนแชทไปแล้วเนาะในข้อความนะก็ให้คุณผู้ชม เอา นิ้วนะครับไปจิ้มที่ ปุ่มแสดงความรู้สึกเห็นไหมครับเป็นถูกใจเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมจะขึ้นมาแบบนี้นะครับสังเกตนะครับเขาจะเขียนว่าแตะเพื่อลบออกเห็นป่ะครับให้เราแตะเลยครับ สังเกตไหมครับว่าปุ่มแสดงความรู้สึกหายไปแล้วนะครับอันนี้แหละครับคือวิธีการยกเลิกนะครับผมที่เราเผลอไปกดโดนปุ่มแสดงความรู้สึก นะครับผมในแชทของเพื่อนหรือของใครก็แล้วแต่นะครับที่เราแชทกับเขานะครับแล้วเราไม่ได้ตั้งใจกดแสดงความรู้สึกตรงนี้แล้วเผลอมือผมเชื่อเลยว่าเราชอบเลื่อนนิ้วนะครับแล้วมือชอบไปโดนใช่ไหมครับ ลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับก็น่าจะช่วยได้เลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาบอกเทคนิคง่ายๆกันนะครับผมที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผมส่วนคลิปวิดีโอหน้า NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ